สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม ครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับ มื้อนี้ครืนพรานหนุ่มน้อยก็มีครืนมารีวิวก่อนส่งให้เบิ่งคือเก่านะครับผม อันนี้ส่งมื้อนี้สองท่านนะครับสองเจ้าเพิ่นสั่งเข้ามานะครับ เพิ่นสั่งเข้ามาทั้งหมด3ชุดเป็น2ท่าน2เจ้านะครับอันนี้2ชุดนี้เจ้าเดียวนะครับผม1ท่านสั่งเข้ามา2ชุดนะครับผม ส่วนนี้ เป็นเจ้าเดียวท่านเดียวสั่งเข้ามาเป็นครืนตีนะครับผม เป็นครืนตี ครืนตีนี่สิอธิบายรายละเอียดให้ฟังอีกนะครับผม มาไล่จากครืนตีก่อนนะครับผมครืนตีว่าประสิทธิภาพในการเล่นมีหยังแน่ ประโยชน์ได้หยังแน่การใช้งานมีหยังแน่เนาะครับผม คือผมยังบ่รัดเคเบิลให้นะครับผมโยงรัดผมยังแล้ว นี่นะครับ ต่อไป PE นะครับผม PE สีน้ำตาลนะครับผม เอ็นเบอร์150ปอนด์นะครับผมขนาดบ่วง ขนาดของบ่วงนี่7นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกจากลังเก็บไปเบิ่งนะครับผม ส่วนลังเก็บนะครับผมออกแบบมาสำหรับครืนตีโดยตรงนะครับผม ที่มีความแข็งแรงนะครับผม ถามว่าแข็งแรงสมัยแข็งคักๆเลยนะครับผม ว่าบ่ได้มีขายทั่วไปเด้อครับผม อันนี้บ่ได้มีขายทั่วไป นะครับผมลังเก็บเห็นบ่สิใหญ่จังซี่ สร้างมาสำหรับครืนตีนะครับเนี่ย เพราะว่าลังเก็บมีความแข็งนะครับก็เลยจะเบิ่งถอดยากได้จักหน่อย เดี๋ยวผมสิแต่งให้ถอดง่ายกว่านี้ก็คือตัดปลายนะครับผม ตัดปลายตัวนี้ให้สั้นลงก็สิถอดง่ายนะครับผม นะครับผมการใช้งานนะครับผม แกะออกมาจังซี่ มือจับเอ็นไว้สิครับ นี่นะครับลังเก็บ พอหลังจากถอดแล้วให้เอาใส่ข้อเข้าไว้นะครับของข้อเข้าไว้ทันที เอาไว้อยู่ข้อเข้าสิได้บ่ลืมนะครับมีความใหญ่นะครับ ขอบเบอร์400นะครับผมตัวทัก150มีความแข็งแรงสามารถเก็บได้ฮอดวงเก้านิ้วลังเก็บ บ่ได้มีขายทั่วไปนะครับผม ไม่มีขายทั่วไปนะครับผมผู้ใดสั่งครืนตีมานี่นะครับ จังสิได้ลังเก็บตัวนี้ไปนำ นี่นะครับ บ่รู้ว่ากล้องมันโฟกัสบ่ครับเบิ่ง นี่ครับ PE สีน้ำตาลระบบห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัติเนาะครับผม นะความยาวของหลัก11นิ้วเนาะครับ ความยาวของหลัก11นิ้ว หลักเลส3มิลนะครับผม เลสผสมเหล็กเนาะครับบ่แม่นเลสแท้นะครับผมถ้าเลสแท้มันสิอ่อนนะครับเพราะว่ามันยาว ก็เลยเอาเลสเกรด210มาเฮ็ดให้ถ้า310ถ้าเกรด306หรือว่า301หมู่นี่ พวกที่บ่เป็นสนิมมันจะอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกวัสดุให้เข้ากันนะครับถามว่าเป็นสนิมบ่เป็นครับแต่ว่าแทบจะบ่เป็นนะครับ มาเบิ่งบ่วงนะครับผม นี่นะครับ ตั้งออกมาแล้วเป็นวงดีดออกมาสินะครับ จะดีดออกจากเอ็นเนาะครับผมดีดออกจากหลักนี่ นี่นะครับผม เป็นจังซี่ นะครับเวลาตั้งเนาะมันสิดีดออกจังซี่นะครับผมสิอยู่ลักษณะนี้ การใช้งานบ่แนะนำให้เอียงไปจังซี่แล้วก็บ่แนะนำให้เอียงมาทางหลัง ให้ตั้งตรงๆเลยครับผม ตั้งตรงๆสิ นะครับ ตั้งตรงๆสิ การใช้งานเนาะครับผมอันนี้สำหรับครืนตีเนาะครับ การที่ว่าปะทะเข่าเวลาไก่ปะทะเข่ามันสิติดคอติดขาติดปีกเนาะครับ อันนี้ นะครับผมครืนตีพรานหนุ่มน้อยก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับ ส่วนเสือกโยงหลักเป็นเสือกหนังถักเนาะครับผม เสือกหนังถักหรือว่าเสือกกระดูกงูนะครับผมนี่นะครับ เพราะว่าเอ็นเบอร์150ของผมดีดออกซ้ำใดบ่ต้องยากว่ามันเข้าหาหลักเนาะครับเห็นบ่ ปลายเอ็นบ่เข้าครับผม7 นิ้ว8 นิ้วบ่ให้เข้าหาหลักเนาะครับถ้าเข้าหาหลักผมบ่ส่งให้ลูกค้าครับผม นะครับตั้งขึ้นจะเป็นจังซี่ สิอยู่จังซี่สิดีดออกอย่างน้อย2 นิ้วนะครับอย่างน้อย2 นิ้ว จากปมเอ็นมาหาหลักนะครับ2 นิ้ว อยู่ประมาณนี้สิดีดออกไว้จังซี่นะครับผมเป็นผีเสื้อกางปีกได้อย่างสวยงามนะครับผมเนี่ย ถ้าวางใส่พื้นนะครับเดี๋ยวผมวางใส่พื้นให้เบิ่ง นะครับผมวางใส่พื้นก็จะเป็นจังซี่นะครับผม นะครับเป็นวงซี่ เห็นบ่ครับ วางใส่พื้นมันบ่งบอกว่าได้นะครับว่าสิดีดส่ำนี้บ่ต้องยกขึ้นเนาะครับผม ยกขึ้นมันก็จะเป็นจังซี่นะครับ นี่นะครับผมสำหรับครืนตีนะครับเอ็นเบอร์150ปอนด์เนาะครับอันนี้ เป็นครืนที่ได้รับความนิยมหลายที่สุดนะครับสำหรับครืนตีนะครับผม อันนี้ นะครับที่อยู่ประมาณนี้ ใส่ลังเก็บลังหยังเพื่อการพกพานะครับพกพาง่าย ลังเก็บบ่ต้องห่วงว่าสิดันบ่อยู่อยู่แน่นอนครับผม เก็บได้ฮอดครืนโบราณล่ะครับครืนตีโบราณบ่วง8 นิ้ว9 นิ้วใส่เก็บได้หมดนะครับผม ออกแบบมาสำหรับครืนตีนะครับบ่ได้เอามาขายแยกนะครับผม บัดนี้มาเบิ่งครืนกึ่งตีกึ่งทาง2ชุดนี้ครับ2ชุดนี้สิจบๆนะครับผมใช้งานแบบควบคุมนะครับจบๆจบแบบใดสิอธิบายให้ฟังคือเก่าครับ สเปคของครืนนี่คือเอ็นเบอร์90ปอนด์ ห่วงทองแดงระบบล็อกขาอัตโนมัติครืนตีกับห่วงทองแดงระบบล็อกขาอัตโนมัติ แต่รูทองแดงสีใหญ่ขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าเอ็นเบอร์ใหญ่แล้ว แต่เส้นทองแดงสำคัญ ต่อไปพี่อีสีเทานะครับ เทาโทษดำ นะครับเอ็นสีน้ำตาลปานกลางนะครับบ่อ่อนบ่เข้ม มันสั่งมาอย่างสั่นนะครับผม ส่วนลักเป็นลักเลส2มิล4 2.4 มิล มีความแข็งแรงสูงนะครับผม บ่งอง่ายบ่ง่ายหรอกงออยู่แต่บ่งอง่ายละไปครับ ความยาวจากปลายแหลมมาหาหัวหลัก6 นิ้วครึ่ง ขนาดบ่วง5นิ้ว นะครับขนาดบ่วง5นิ้วจำนวนชุดละ31หลัก2ชุดเพิ่นสั่งมาเจ้าเดียว2ชุดนะครับ เสือกโยงหลักก็เป็นเสือกหนังทักนะครับ นะครับ เป็นเสือกหนังทัก หรือว่าเสือกกระดูกงูนะครับใส่งานง่ายบ่ยุ่งยากบ่แตกเกี่ยวนะครับ วันนี้ประสิทธิภาพในการใช้งานมีอย่างแน่ครับ1ต่อนกกวักก็ได้2ต่ออีหลุ่มก็ได้นะครับ3ต่อไก่ป่านกกระปูดหมู่นี้ต่อได้เบิดนะครับนกกระย่างขาวอีหยังหมู่นี้ได้หมด ไก่ก็สิมีข้อดีแน่ก็คือ ติดนิ้วเอาอยู่นะครับผมออกแบบมาให้ติดนิ้วเอาอยู่ การใช้งานการเล่นนะครับผมควบคุมในชุดเดียวจบในชุดเดียวครับผม ถือชุดเดียวคุ้มแน่นอนครับผมจนกว่าครืนสิพังหรือสิสึกหรอค่อยสั่งใหม่ อยากไปต่อนกก็ถือไปต่อนกอยากไปต่อไก่ก็ถือไปต่อไก่ครับ อยากจะมักแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปปักถิ่มเด้อบ่แนะนำเลยครับผมมัน บ่ดีครับผมเสียเงินถิ่มครับผม ส่วนครืนตีนะครับผมเวลาไก่ตัวเมียเดินเข้าหาไก่ตัวผู้ก็มีโอกาสติดตัวเมียสูงเพราะว่าเห็นมาหลายวิดีโอแล้วของเห็นหลายคนใส่แล้ว ได้ผลนะครับผม ได้ผลติดตัวเมียอยู่นะครับผม ต่อไปครืนตีผมอาจจะเฮ็ดออกมาให้มันเป็นครืนทางได้ ต่อไปนะครับผมพัฒนาต่อไปนะครับความบ่แน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดว่าครืนตีต่อนกได้แต่ว่าต่อโลกนี่เพิ่นไปต่อมาแล้วเอาไปล้อมตัวเมียเพิ่นก็ไปล้อมมาแล้วเบิ่งเบิดแล้วแต่ผมยังบ่การันตีให้ เพราะฉะนั้นผมต้องทดลองก่อนขอทดลองก่อน1ฤดูกาลนะครับผม ทดลองแล้วก็จังสิมีจำหน่ายให้นะครับผม นี่แหละครับผมสำหรับทรงมือนี้นะครับ3ชุดนะครับผม รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็อธิบายฟังนะครับให้เข้าใจว่าผู้ใดเข้ามารับชมก็สิได้เข้าใจ จังบ่ได้งงว่ามันเล่นจังใดใช้จังใดชุดหนึ่งมัน เล่นได้หยังแน่นะครับผม อันนี้สำหรับครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับก็มารีวิวให้ฟัง มาอธิบายให้ฟังเบิ่งว่าเป็นจังใด เล่นจังใดใช้งานจังไดเนาะครับผมถ้าเกิดว่าถือเนาะครับ ถือขึ้นถ้าเกิดบ่อยากถือครืนน้อยอย่างเดียวให้ถือใหญ่ครืนใหญ่นี่ครืนตีชุดหนึ่ง ครืนน้อยชุดหนึ่งครืนกึ่งติ่งทางชุดหนึ่ง ถ้าสิควบคุมหมดนะครับผม ครืนตีก็คือเขาได้ปักเร็ว รับค้อนเช้านี่เหมาะมาก หรือว่าล้อมตีนี่เหมาะนะครับผม นี่ครืนนี่ก็ล้อมตีได้คือกันครับ ครืนตีข้างๆล้อมตีได้ แต่ว่าไก่ที่ยังบ่รู้ตัวทันทีที่ติดนะครับ ที่ยังตีต่อนะครับ แต่ว่าสำหรับครืนตีทันทีที่ติดจะดิ้นทันทีนะครับผม นะครับผม อธิบายฟังส่ำนี้เนาะครับผม เดี๋ยวมีในการถ่ายวิดีโอต่อไปผมอาจสิมาลงให้ชมนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ด้วยครับผม หรือว่าฝากกดติดตามนะครับ ครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับผม เน้นที่สุดนะครับผม ใช้ดี ใช้ดี ติดดี ติดไวนะครับ นี่แหละคือข้อเน้นที่สุดนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ